ผมจะคัดมาแค่ สิบสอง หน้า จากการที่อ่านมาใน สาม เดือนนี้ แล้วบวกกับอีกเกือบ สี่สิบ ปีของประสบการณ์ในการทำงาน แล้วก็จะย้ำน่าจะได้ทิปอะไรกลับบ้านไปบ้างว่าจริงๆแล้ว People Talent Leadership อะไรที่สำคัญมากในขณะนี้นะครับก่อนจะพูดอะไรต้องบอกก่อนว่ามาจากไหนนะครับ ก็จะมีบูธอยู่ข้างล่างมาจาก Western Digital นะครับทำ Hard Disk Drive แล้วก็สิ่งที่พูดทั้งหมดวันนี้ไม่มีผลกับหุ้นในคืนนี้ คุณจะไปซื้อหุ้นผมแล้วก็มาบอกว่าได้ยินคุณสัมพันธ์พูดแล้ว ก็ตัดสินใจจะซื้อหุ้น ดับเบิลยู ดี นะครับ ก็ขอให้เข้าใจว่าสิ่งที่พูดในนี้เกิดจากผมและทีมงานที่กลั่นกรองจากประสบการณ์ที่เราคิดว่ามันเหมาะสม ผมว่าเรื่องนี้สำคัญที่สุดในในหน้าแรก เราเห็น projection ว่าโควิดเนี่ยดึงเราลงมาต่ำมากนะครับ อย่าไปสนใจว่ามันต่ำเท่าไหร่นะครับ มันต่ำละนะครับ แต่ผมอยากจะบอกว่าเราเจอสองโจทย์ ปีแล้ว week เดียวกันเนี่ยผมจำได้ เราก็พูดกันตรงนี้ผมยืนอยู่ตรงนี้ว่าด้วยเทคโนโลยี disruption แต่วันนี้บวกโควิด สิบเก้า เข้าไปอีกนะครับ มันก็เลยดึงกราฟลงมา เมื่อก่อนนี้เราก็คุยกันไปว่าเราต้องเปลี่ยน เพราะกำลังจะถูก disrupt เราก็เปลี่ยนกันไม่มากหรอก แต่วันนี้พอโควิดมาเท่านั้นเองเราเริ่มรู้สึกว่า เฮ้ย มันมันกระทบกับชีวิตเรานะ เพราะฉะนั้น keyword จากตรงนี้มีอยู่สองอย่างนะครับ people ไม่พอ แต่เราจะมองถึงว่าใครคือ talent นะครับ แล้วในทุกเลเวลของ people leadership สำคัญคำว่า leadership อย่าเข้าใจผิดว่าจะต้องเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองข้างบนเท่านั้นเอง ทุกคนจะต้องมี leadership ทีนี้เวลา business มัน down ลงมาอย่างเงี้ย เรากำลังจะ project ที่จะดึงขึ้นไป หก เดือน สอง ปี สี่ ปีนะครับ มันจะมีโจทย์สองโจทย์ บางคนก็จะมองในเรื่องของ short term ตำราหลายเล่มมาก บอกว่าไม่ต้องคุยอนาคตละ เอาปัจจุบันก่อน เอาให้รอดก่อน survive ก่อน ไม่ต้องพูดถึง grow ไม่ต้องพูดถึง innovation ไม่ต้องพูดถึง development ไม่ต้องพูดถึง future เอช อาร์ ถามว่าถูกไหม ก็ถูก แต่ถูกไม่หมด ยังไงก็ต้องมองควบคู่กันไปทั้ง short term และ long term นี่คือ key message ของผมในอันแรกนะครับ เดี๋ยวฟังต่อไปแล้วจะเข้าใจว่าทำไมผมพูดคำนี้ ทีนี้ short term มันก็ run ด้วยโจทย์ assumption guiding principle แบบหนึ่ง long term ก็ต้องเปลี่ยนอีกนะครับ อย่างเช่นวันนี้เราจะเห็นโจทย์ว่าโจทย์ว่า เฮ้ย ไปขายของให้เยอะขึ้นนะครับ หรือผลิตให้เยอะขึ้น utilize asset ให้มากขึ้น แต่คุณจะพบว่าบางครั้งคุณจะขายให้เยอะขึ้นในวันนี้ คุณอาจจะต้อง sacrifice กำไร ราคาขายที่ถูกลง กำไรน้อยลงหรืออาจจะไม่มี ถามว่าจะทำไหม ก็ต้องตัดสินใจ แต่คุณจะ run อย่างนั้นตลอดไปก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้น short term ต้องใช้ strategy หนึ่ง long term ต้องใช้อีกตัวหนึ่ง อย่าใช้ตัวเดียวกันตลอดนะครับ ต่อนะครับ เมื่อยาม downturn act early ทำให้เร็วที่สุด มีข้อมูลวิเคราะห์วิจัยออกมาแล้วว่า สิบสี่เปอร์เซ็นต์ขององค์กรที่ act early อยู่รอด โต และมี profit นะครับ อย่าเงื้อง่าราคาแพง อย่าเสียเวลาคุย อย่าคิดนู่นคิดนี่เยอะเกินไปนะครับ อันที่สอง อย่าคิดแต่เรื่องลด headcount อย่าคิดแต่เรื่องลดคน เพราะการลดคนได้สิบเสียยี่สิบนะครับ มี study ออกมาจาก Harvard เพราะอะไร morale ในองค์กรเสีย การ retain คนระยะยาวมีปัญหา การจ้างคนจะเข้ามา จะไม่มีใครอยากมาอยู่กับเรานะครับ ทีนี้ถ้าจะลด headcount ทำยังไงอ่าสี่สิบ ปีของผมก็ผ่านการลด headcount มาไม่ต่ำกว่า ห้าหก ครั้ง ลดครั้งใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของการลด headcount ครั้งใหญ่ๆ ของผมเนี่ย เกิดด้วยระบบ volunteer สิ่งหนึ่งที่มาพูดตรงนี้และยืนตรงนี้ได้ เพราะประสบการณ์เยอะมากและผ่านการทำมาทุกรูปแบบ เพ้นอยากจะให้ทำในเรื่องของ volunteer ทีนี้คุณก็อาจจะถามผม แล้วถ้าจำนวนสมัครมันไม่ครบล่ะใช่ไหมคุณก็ต้องดีไซน์แพ็กเกจให้มันลดแลกแจกแถม จนกระทั่งมันชวนให้สมัคร แล้วจำนวนคนมันก็จะได้เองนะครับ อันนี้เป็น keyword เดี๋ยวเราคงลงรายละเอียดไม่ได้เยอะนะครับ ไปต่อ Korn Ferry ทำเรื่องนี้ไว้เมื่อปีเศษๆอันนี้น่าสนใจมาก ทุกครั้งที่มีการ change ให้ดู ห้า ตัวนี้นะครับ ก็จะมี anticipate drive accelerate partner แล้วก็ trust เนี่ย เขาก็จะบอกให้เห็นเลยว่าทั้งห้าตัวเนี่ย ตัวที่คะแนนต่ำสุดในหลายๆ สามสิบ กว่าประเทศเนี่ย ก็คือ partner ตลกไหม คือเขาบอกบอกว่าเวลาจะ change เนี่ย พวกเราก็ยัง change แบบไซโล พวกเราไม่ค่อย partnership กัน ไม่ค่อย collaborate กันมาทำ change นะครับ ก็น่าสนใจ แต่ถ้าคุณถามผม ผมว่าในประเทศไทยเนี่ย รู้เรื่องความเปลี่ยนแปลงมา สี่ห้า ปีแล้ว คุยเรื่องเทคโนโลยี disruption มายาวนานแล้ว ก่อนโควิดจะมา แต่เวลาทำให้มันเกิดหรือจะลงมือทำเนี่ย ผมว่าประเทศไทยช้า เพราะฉะนั้น drive กับ accelerate เนี่ย คะแนนตรงนี้มันสูงมาก แต่ในความรู้สึกส่วนตัวผมว่ามันต่ำ เรามีติ anticipation ซึ่งก็ยังไม่สมบูรณ์ทีเดียว แต่พอจะ drive หรือจะ accelerate ปั๊บ เราไม่ทำ ยังไม่ต้องไปถึง partnership แล้ว trust ก็ยังอยู่ใน equation ครั้งนี้นะครับ อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ Forbes ทำออกมาแล้ว เขาบอกบอกว่าความคาดหวังของคนในองค์กรเนี่ยสูงมากนะครับ แท่งสีน้ำเงินเข้มน่ะ นะครับ ทั้งหมดของ สิบ เรื่องราว ที่มีความจำเป็นในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ นะครับ เริ่มตั้งแต่ belonging well-being reskilling เอช อาร์ อะไรอยู่ในนี้หมดเลย นะครับ ทีม เอ ไอ ก็อยู่ในนี้ แท่งสีน้ำเงินเข้มคือความคาดหวังที่เราอยากจะเห็น แต่แท่งสีเทาข้างล่างคือความเป็นจริงที่เกิด น่ากลัวไหมครับ เราคาดหวังจะให้มันเกิด หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ความเป็นจริงที่เราเป็นคือ สิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเอง อันนี้ ผมอ่านดูแล้ว ผมก็ชอบ แล้วมันก็สะท้อนความรู้สึกความเป็นจริง ที่เรากำลังพยายามพูดว่าเราเชนอยู่นะ เราเปลี่ยนอยู่นะ แต่ความจริงเราไม่ได้ไปไหนเลย ผมต้องพูด reskill เพราะกระทรวงอว กับผมทำเรื่อง upskill reskill กันมาปีนึงแล้วนะครับ แล้วเรากำลังจะทำต่ออย่างเข้มข้น ทำไม reskill จึงมีความจำเป็น เอาเป็นรูปธรรมเลย สี่ อาร์ อาร์ ตัวที่หนึ่ง retire บางทีเราจะต้องดูเรื่อง early retirement กับคนบางคนละ ถ้าใครอ่านตำราเมื่อก่อนบอกว่าอุ้ยหกสิบอย่าเพิ่งเกษียณยังเร็วไปยังทำได้อีก หลายตำราที่อ่านมาว่าห้าสิบก็ไปได้ละ อย่าอยู่ แล้วยิ่งถ้าคุณไม่มี skill ไม่มี mindset ไม่มี attitude ที่จะรองรับความเปลี่ยนแปลงไม่ควรอยู่ เพราะคนส่วนใหญ่จะต้อง retire ให้เร็วขึ้น นะครับ ถ้าอยากจะต้องอยู่ต่อและไม่อยากถูก retire ก็ต้องเปลี่ยนตัวเอง Retain จะเก็บใครไว้อะ เป็นเรื่องที่แปลกมาก นะครับ คุณสังเกตไหมเวลาคุณมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นลูกน้องคุณมีสิบคนคุณนึกถึงคนแค่สองสามคนเอง อีกเจ็ดคนคุณไม่เคยนึกถึงเขาเลย เพราะคุณ trust ว่าสามคนนี้สองคนนี้จะทำให้คุณได้ คุณมั่นใจเขาสั่งแล้วไม่ลืม สั่งแล้วมาตามเวลาสั่งแล้วทำได้ดี แต่เจ็ดคนเนี่ยเคยลองสั่งดูแล้วมันไม่มามันต้องทวงมันต้องตามมาแล้วก็ยังต้องมาทำนู่นทำนี้เพิ่ม แล้วนั่นก็คือคำว่า resourcefulness แล้วมันก็แปลกมากๆทุกๆองค์กรพอ identify ออกมาว่า resourcefulness มันมีกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย มันมีอยู่แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอง อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มัน nice to stay in the organization ทีนี้เราจะทำยังไงที่จะ develop คนเหล่านี้ให้เปอร์เซ็นต์ resourcefulness เนี่ยมันสูงขึ้นจาก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเป็นงานของ leadership ของเรา Recruit นะครับกลับไปที่ retain นิดนึง เราอาจจะต้องมา upskill reskill เขา นะครับเพราะฉะนั้น reskill จึงมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดในตอนนี้ เราเห็นเลยโควิดมาเที่ยวนี้ career บาง career หายไปละ แล้วก็หวังว่าอีกหกเดือนจะกลับมาผมกล้าบอกได้เลยว่ากลับมาก็กลับมาไม่ครบ แล้วก็มันมี career ใหม่เกิดขึ้นในประเทศเยอะมาก แล้วทุกคนก็มีความสุขที่เห็น career ใหม่เห็นรายได้ของคนเพิ่มขึ้นอะไรเพิ่มขึ้น ผมว่ามันก็ไม่ยั่งยืนในบาง career ที่มันเกิดขึ้นในตอนโควิด เพราะฉะนั้นมันจะเจอปัญหาเนี่ยอยู่เป็นระลอกระลอกระลอก ทีนี้ retire ก็ต้องเยอะขึ้น retain ก็เก็บคนน้อยลง และจะ recruit ใครอ่ะ และทำไมต้อง recruit แสดงว่าคนที่จะ recruit คือคนที่หลังจาก retire และ retain และ reskill และ ก็ยังขาดคนแบบเนี้ย เราก็เลยต้องจ้างเขามาเพิ่มเพื่อมาเติมให้เต็มเพราะคนที่มีอยู่ไม่สามารถไปต่อ มันก็กลับมาว่าเมื่อจ้างน้อยลง skill ต่างไปจากเดิม มันก็มาท้าทายมหาวิทยาลัยอุดมศึกษา การศึกษาว่ายังจะสอนแบบเดิมๆผลิตคนแบบเดิมๆออกมาเพราะเราก็ early retire ไปกันตั้งเยอะ retain ก็น้อยลงยังจะต้องมา reskill upskill คนอีก ผมจะรับคนแบบเดิมๆเข้ามาเติมในองค์กรทำไม ที่จะฝากไว้ว่าเรากำลังจะเกิดภาวะ ที่ retire เร็วขึ้น Retain น้อยลง Reskill จำเป็น Recruit น้อยลงในคนที่ต่างไปจากชีวิตเดิมๆนะครับ มีคนพูดเยอะมาก อ่านเยอะมากใน hard skill soft skill วันนี้ผมเอา hard skill มาตัวเดียว soft skill เอามาสองตัว ผมว่ามันสำคัญนะครับ World Economic Forum ไปทำมาเลยว่าอีก สองสาม ปีข้างหน้า อาชีพอะไรจะเพิ่มขึ้น คุณไม่ต้องเสียเวลาเลย นั่นคือ hard skill ที่เราจะต้อง reskill และ up skill คนของเรา หรือแม้กระทั่งมหาลัยจะต้องมุ่งเน้นในการพัฒนาคน ให้มีความสามารถในเรื่องของที่ career for the future นะครับ อย่าลืมนะครับ career ที่มีอยู่ปัจจุบันถูกท้าทายมากว่าจะอยู่ไหมใน future แต่นี่คือ career และนั่นก็คือ data Technology Digital ความท้าทายครั้งนี้เมื่อเราจะต้องลดคนจะต้อง up skill re skill คน จะ early retire คน Data to decision คือ keyword ที่อยากจะฝากไว้ วันนี้องค์กรทุกองค์กรกว่าจะเกิด Data Generation ขึ้นมาที่ point ของ Data เกิด ไปถึงจุดที่คนจะตัดสินใจช้า ผมเอาภาพองค์กรเลย ข้างบนเป็น วี พี ข้างล่างมี Director บางทีมี Senior Executive Director มี Senior Manager Executive Manager Manager Junior Manager พยายามจะสร้าง layer เข้าไป เพราะเป็นนกลไกของ เอช อาร์ ที่อยากจะโปรโมทคน retain คน ทุกคนดีใจมาก สองสาม ปีโปรโมทละ หรือบางแผนกบางองค์กรเนี่ยมี วี พี สามร้อยกว่าคน คงไม่ต้องเอ่ยว่าองค์กรไหน แต่ส่วนใหญ่ขององค์กร Data มันถูก generate อยู่ข้างล่าง คนตัดสินใจมันอยู่ข้างบนนะแล้วคนตรงกลางก็คือ Messenger ตรงนี้แหละครับ คนเหล่านี้ถ้ายังจะเป็น Messenger ต่อ เอาข้อมูลข้างล่างเพื่อไปบอกต่อข้างบน รอการตัดสินใจข้างบนเพื่อมาบอกต่อข้างล่าง คุณกำลังจะถูก retire หรือคุณจะต้อง retrain หรือ upskill reskill เพราะงานอย่างเดิมที่คุณทำมาเนี่ย แล้วมันยากมากๆ เพราะอะไร คุณประสบความสำเร็จมากเลยใน สิบยี่สิบ ปีของชีวิตคุณอะเพราะได้เลื่อนตำแหน่งมาตลอด เงินเดือนผมขึ้น คุณสัมพันธ์มาบอกอะไรผมว่าผมทำไม่ดี มาดูประวัติศาสตร์ผมซิผมเนี่ยโปรโมททุกสองปีเลย เจ้านายชอบผมมากเลย แล้วผมก็มีหน้าที่คือเป็น messenger นำ Data ข้างล่าง แต่ตกผลึกก็ไม่ได้ decide ก็ไม่ได้ แล้วก็บอกต่อขึ้นไปข้างบนเพื่อให้ข้างบน decide Soft skill สองตัว By the way มี LinkedIn ทำกับ ซี อี โอ บอกว่า soft skill สำคัญมากกว่า hard skill ห้าสิบหก ต่อ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อันนั้นก่อนโควิด ยังไม่มีการไปสัมภาษณ์ ซี อี โอ หลังโควิด ผมเชื่อเหลือเกินว่าช่วงโควิดมา soft skill ยิ่งสำคัญยิ่งขึ้นไปอีก และอันที่สำคัญที่สุดใน top สิบ ก็คือ communication และผมชอบกราฟนี้มาก ๆ แท่งที่เล็กที่สุด ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ low com หรือ poor com บวกกับ low trust efficiency หรือ engagement กับการ communication ต่ำมากได้แค่ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดคุณมีคอนเทนต์ที่ดี มี good communication กับคนที่ communicate มี trust คุณสามารถขยับขึ้นไปได้ถึง เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ผมเห็นกราฟนี้แล้วผมสะดุดขึ้นมาทันทีเลย เพราะฉะนั้น communication skill เป็น soft skill ที่สำคัญที่สุดในการ survey ของ leader ทั่วโลกเป็นหมื่นคน เพราะฉะนั้นไม่ใช่ comm ที่จะต้องมีคอนเทนต์ที่ดี มี pattern ที่ดี สื่อสารได้ชัด คนที่จะ comm ต้องมี trust ต้องเป็น role model ต้อง behave อย่างสิ่งที่เคยพูด และต้องมีเครดิตในการ comm เคยเจอไหมครับ คนบางคนพูด เราจะเชื่อทันที คนบางคนพูดกลับไปบ้านกินข้าว เราก็ยังสงสัยอยู่ว่าที่เขาพูดวันนี้เราเชื่อได้ไหม มันมีอย่างนั้นจริงๆในองค์กร ตัวที่สองจะได้ยินเยอะ collective genius ปัญหาของ leader ก็คือหูเนี่ยชำรุดนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนมากๆก็คือต้องฟังแล้วหลีกเลี่ยงการตอบแบบกระทันหันนะครับ เราต้องคิด แต่ต้องตัดสินใจด้วยนะครับ และยิ่งคุณฟังมากเท่าไหร่ คุณจะสามารถเก็บเกี่ยว option มากขึ้น รับ input มากขึ้น รู้จักความเป็นจริงมากขึ้น และอย่าลืมว่าวันนี้ปัญหานี้ challenge วันนี้มันไม่เหมือนในอดีต มันผิดปกติ คุณจะใช้ชีวิตแบบปกติ leadership แบบปกติไปต่อไม่ได้ และ listening คือ soft skill ที่สำคัญ แล้วคุณจะต้องตัดสินใจควบคู่กันไป สามคำนี้เห็นเยอะมาก ถ้าใครอ่านเยอะตามเยอะ เบรเน่บาวนะฮะใครเข้าไปดู TEDx เขาจะพูดถึง vulnerability ผมดูวิดีโอเขาหลายหนมากเลย เพราะมันเข้าใจยากจริง ผมสรุปอย่างนี้แล้วกัน คุณเวลาถูก criticize อะคุณรู้สึกยังไง เวลาอยู่ในภาพของ down situation หรือคุณได้ยินข่าวร้าย หรือคน feedback กับคุณแบบไม่ดีอะตรงๆอะคุณรู้สึกยังไง คุณจะต้อง overcome ความรู้สึกที่ไม่ดีเมื่ออยู่ในภาวะอย่างนั้นนะให้ผ่านไปให้ได้ แล้วเบเน่บาวบอกเยอะมากๆเลยบอกว่า ถ้าคุณผ่านตรงนี้ได้เนี่ย คุณก็ไม่ต้องกลัวอะไรละ เพราะใน situation มันแย่มากๆแล้ว แล้วถ้าคุณผ่านมันได้ด้วยดีเนี่ยกลับเป็นโอกาสสำหรับเรา curiosity ก็คือใช้วิธีแบบเดิมๆ เคย fix ปัญหาแบบเดิมๆ ต่อไปไม่ได้ ต้องเปิดให้มี option มากขึ้นแล้ว ต้อง listen มากขึ้น และต้องกระตุ้นให้คนในองค์กรเสนอไอเดียใหม่ๆ มากขึ้น เพื่อที่จะลด error เพราะ error จะเกิดเยอะมากเมื่อ uncertainty มา minimize decision making error ด้วย curiosity resilience ก็คือทำยังไงจะรักษา energy ของตัวเราเองของทีมเราของคนในองค์กรเราในยามที่down เหลือเกิน สามตัวนี้เป็นตัวที่ฮอตฮิตที่สุดในโลกวันนี้แล้วไปเปิด article ไหนฟังจากที่ไหนก็จะวนเวียนอยู่สามตัวนี้ อันนี้ก็เป็นกราฟอีกหนึ่งที่น่าสนใจ เขาบอกว่าองค์กรที่ resilience เนี่ยจะกลับมาได้เร็วเมื่อยาม downturn เพราะฉะนั้น energy ของตัวคุณ energy ของทีมงานคุณมีความสำคัญในความเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ และก็เป็นโอกาสที่จะทำให้คุณโตขึ้น เพราะคุณมี leadership คุณมี talent ที่ดีกว่าคนอื่นๆ สุดท้ายสองแผ่นสุดท้ายนะฮะ Forbes พูดถึงต้องการสี่ leadership เมื่อกี้ผมพูดแล้ว ต้องดูทั้ง short term long term คนที่ประเภท take in charge นะครับ operational leadership ต้องมี เพราะอะไร ต้องมี crisis management manager ยามนี้เป็น crisis ต้องมีคนที่มี leadership แบบนั้นอยู่ ในขณะเดียวกัน ก็ต้องมีคน enabling ด้วย empower คน encourage คน นะครับ ต้องมีคนแบบ forceful มีคนแบบ strategy นะครับ คนที่ decisive คนที่ make it happen ในขณะเดียวกันก็ต้องมีคนมอง long term ของ strategy ว่าเราจะต้องขยับองค์กรไปต่ออย่างไร ดู short ก็ไม่พอก็ต้องดู long long อย่างเดียวไม่ทำ short ก็ไปไม่ถึงนะครับ วันนี้ผมนำมาแชร์ด้วย สาม เดือนที่อ่านเรื่องราวเยอะมากๆ บวกกับอีกเกือบ สี่สิบ ปีของประสบการณ์และเลือกสิ่งเหล่านี้มาฝากพวกเรา ขอบคุณมากครับ